ฮัลโหลครับ โอ้น้องเซลล์เหรอครับ เออทุกอย่างดีเลยครับ โอ้ยส่วนแล้วที่ผมเลือกซื้อกับคุณ นอกจากขายเก่งแล้วยังสวยอีกเนี่ย อ๋อตอนนี้ครบ1 วันแล้วครับ ทุกอย่างดีหมดเลยครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับที่แนะนำ เดี๋ยวว่างๆเจอกันอีกนะครับ เดี๋ยวเผื่อสั่งเพิ่ม โอเคครับ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เพิ่งซื้อมาได้แค่วันเดียวเอง หรือว่าบ้านน็อคดาวน์จะเกิดตกท้องช้างฮะแล้วเกิดท้องช้างเนี่ย คืออะไร บ้านน็อคดาวน์ตกท้องช้างคืออะไร เดี๋ยววันเนี้ย ไปดูกันเลยครับ
สวัสดี สวัสดี สวัสดีนายจ๋า สวัสดีนายจ๋า สวัสดี สวัสดี สวัสดีนายจ๋า สวัสดีนายจ๋า
บ้านน็อคดาวน์กำลังเป็นที่นิยมด้วยราคาประหยัด ก่อสร้างรวดเร็วและดีไซน์สวยงาม แต่รู้หรือไม่ครับว่าบ้านน็อคดาวน์นะครับก็มีปัญหาตกท้องช้างเหมือนกัน ซึ่งอาจจะทำให้เจ้าของบ้านนะครับ เสียเงินเสียเวลาและเสียความรู้สึกอีกด้วย ตกท้องช้างหมายถึงปัญหาต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับบ้านน็อคดาวน์เช่น โครงสร้างไม่แข็งแรง ผนังรั่ว หลังคารั่ว พื้นทรุด ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะครับมักจะเกิดขึ้นกับการเลือกซื้อบ้านน็อคดาวน์ที่ไม่ได้มาตรฐาน ปัญหาตกท้องช้างที่พบบ่อยนะครับ อย่างแรกนะครับคือโครงสร้างไม่แข็งแรง วัสดุที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ เช่นเหล็กไม้ที่ไม่ได้คุณภาพทำให้บ้านทรุดตัวหรือเอียงตัวและพังง่าย การเชื่อมต่อไม่แข็งแรงนะครับ ก็เป็นจุดเชื่อมต่อต่างๆ ที่หลุดหักก็ทำให้โครงสร้างไม่มั่นคงได้ ฐานรากที่ไม่ดี ฐานรากทรุดเอียงทำให้บ้านเสียหายนะครับ อย่างที่สองนะครับคือปัญหาเรื่องผนังรั่วซึม วัสดุผนังนะครับไม่ได้คุณภาพ หรือการติดตั้งไม่ดีทำให้น้ำรั่วซึมเข้าบ้านบ่อยๆ ผนังแตกร้าวนะครับก็เกิดจากการทรุดตัวของตัวบ้าน หรือการกระแทกอะไรแรงๆนั่นเองครับ ส่วนผนังบางไม่เก็บเสียงนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับก็จะทำให้เกิดเสียงรบกวน อย่างที่3นะครับคือปัญหาเรื่องหลังคารั่วนะครับ วัสดุหรือการติดตั้งที่ไม่ดีนะครับทำให้น้ำรั่วได้ หลังคาร้อนนะครับ วัสดุไม่กันความร้อนทำให้บ้านร้อนอบอ้าวและหลังคาเสียงดังนะครับ เวลาฝนตกหนักๆนะครับ โอ้โห ก็เป็นอะไรที่น่ากังวลใจจริงๆนะครับ อย่างที่4นะครับคือปัญหาเรื่องพื้นทรุดยุบนะครับ หรือพื้นทรุดตัวนะครับ เป็นวัสดุหรือการติดตั้งที่ไม่ดี และพื้นไม่เรียบนะครับ ก็สามารถทำให้เราเดินสะดุดได้ และที่สำคัญนะครับก็ยังมีไฟฟ้าและประปาที่ขัดข้องนั่นเองนะครับ เกิดจากระบบที่ไม่ได้มาตรฐานเอง วิธีป้องกันนะครับปัญหาการตกท้องช้างอย่างแรกนะครับ คือควรเลือกซื้อจากผู้ผลิตที่น่าเชื่อถือ มีประสบการณ์ ใช้วัสดุที่มีมาตรฐาน มีใบรับประกัน อย่างที่2คือการตรวจสอบคุณภาพก่อนซื้อ โครงสร้างวัสดุการเชื่อมต่อโครงเหล็กนะครับ อย่างที่3คือติดตั้งโดยช่างผู้เชี่ยวชาญ และอย่างสุดท้ายนะครับ ควรดูแลรักษาอย่างสม่ำเสมอ แล้วไหนว่าก่อนที่จะส่งบ้านน็อคดาวน์ให้ฉันเนี่ยเธอบอกเธอ QC แล้วโอ้โห ไม่น่าเชื่อผู้หญิงใจอย่างเธอเลย สวยซะเปล่าสวยแต่รูปจูบไม่หอมเฮ้ย เดี๋ยวเจอกันแน่ ที่โหนกระหังเดี๋ยวเจอแน่เจอแน่เจอผมแน่เจอผมแน่เฮ้ยสุดท้ายฉันก็ต้องหาข้อมูลเองเนี่ยว่าบ้านน็อคดาวน์ตกท้องช้างนี่มันคืออะไรเฮ้ย ไม่ต้องคุยกันแล้วแค่นี้แหละ เฮ้ย และถ้าหากใครนะครับที่ไม่อยากจะเจอแบบผมนะครับก็ควรที่จะเลือกซื้อบ้านน็อคดาวน์ที่มีคุณภาพนะครับเช่น Jiky House นั่นเองบอกเลยนะครับว่าบริษัทนี้นะครับทั้งวัสดุทั้งบ้านน็อคดาวน์นะครับบอกไว้เลยว่ามีทั้งประกันมีโครงสร้างที่ดีวัสดุที่ดีนั่นเองถ้าสนใจอยากสั่งซื้อบ้านน็อคดาวน์ดีๆแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ @IDLine Jiky House หรือตาม description ข้างล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปออกรายการพี่นุ่งกันใช่ก่อน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลนุ่งกันใช่เหรอ